สวัสดีค่ะพบกันใน iT24 ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee เพราะชีวิตพลิกไปพลิกมาได้ เราจึงมีคอมพิวเตอร์พลิกได้ ที่เห็นอยู่นี่ก็ไม่ใช่แค่จอนะคะ แต่ว่าเป็นคอมพิวเตอร์แบบ all in one ก็คือมีทั้งจอแล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ในเครื่องเดียวกัน เป็น all in one รุ่นใหม่ล่าสุด Lenovo Yoga All in One 7 ค่ะ ที่เห็นอยู่แบบนี้เนี่ยเป็น all in one รุ่นใหม่ทำได้หลายอย่างและสเปคไม่ธรรมดา ตัว CPU เป็น AMD Ryzen 5 6600H รุ่นใหม่ล่าสุด Hard Disk เป็น SSD 512 GB RAM 16 GB DDR5 การ์ดจอเป็น AMD Radeon 660M ซึ่งเป็นความแรงระดับเดียวกันกับ Gaming Notebook เลยล่ะค่ะ ถ้าเป็น All in One เนี่ยก็ถือว่าแรงเลยนะคะ ดีไซน์เก๋แบบ Ergonomic คือปรับหมุนหน้าจอได้ตามรูปแบบการใช้งานและสรีระของเราเลย หน้าจอปรับได้หลายแบบมากๆค่ะ อยู่แบบนี้ก็ได้ ดึงขึ้นมาก็ได้ หมุนเป็น 90 องศาแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้ จะเอนหน้าเอนหลังก็ปรับได้เลยค่ะ นี่ตามสะดวกเลย หมุนกลับมาเป็นแนวนอน ปรับเอนไปอย่างนี้ก็ได้ และพอหมุนเป็นแนวตั้งก็สามารถรับชมคลิปแนวตั้งที่กำลังฮิตอย่าง TikTok YouTube Short ได้แบบเต็มตาเลยค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ชมนะคะ จะตัดต่อเองก็ได้ เพราะสเปคเครื่องนี้สามารถใช้ตัดต่อวิดีโอได้เลย ถ้าตัดต่อวิดีโอแนวตั้งอยู่ ตอน preview ก็ดูแนวตั้งแบบนี้เต็มตาเลย หรือจะต่อกับโน้ตบุ๊กอีกเครื่องแบบนี้ก็ได้ค่ะ สายงานออกแบบหรืองาน grading สีก็เหมาะเลยนะคะ ด้วยหน้าจอ 4K ที่มีความแม่นยำของสี Adobe RGB สูงถึง 99% จัดได้ว่าเป็น All in One ที่แม่นยำเรื่องสีที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะ แถมเครื่องนี้ตัวสเปคก็ถือว่าแรงพอที่จะมาทำคอนเทนต์ 3D ได้ด้วย เหมาะกับยุคนี้ที่ใครๆก็เข้าสู่ Metaverse งานออกแบบแอปมือถือหรือว่าการเขียนโปรแกรม ถ้าใช้เป็นจอแนวตั้งแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ และบริเวณนี้ก็ไม่ใช่ขาตั้งจอนะคะ แต่ว่าเป็นตัวเครื่องที่ออกแบบมาให้ขนาดกำลังดี เวลาวางก็จะประหยัดพื้นที่แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกสวยงามด้วย ส่วนเรื่องของเสียงก็มีลำโพง JBL by Harman แบบคู่ มาดูช่องเสียบพอร์ตต่างๆกันบ้างค่ะ ก็มีทั้ง USB-C 3.2 Gen 2 โดยเราสามารถใช้สาย USB-C เสียบแชร์หน้าจอแล้วก็แชร์ข้อมูลจากอุปกรณ์อื่นๆ จะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้หรือมือถือ หรือถ้าเสียบกับมือถือก็สามารถแสดงผลแบบแนวตั้งแบบนี้ได้เลย นี่เหมือนมือถือยักษ์เลย แล้วตรงนี้ก็มีปุ่ม cast หน้าจอที่ไว้สลับหน้าแสดงผลระหว่างจอของ Desktop All in One กับจอที่เชื่อมผ่านสาย USB-C สะดวกดีค่ะ และช่องต่อมาก็คือ USB-A 3.2 Gen 2 ที่ให้มาถึง 2 ช่อง และที่พิเศษก็คือ มีรูด้านล่างที่มีสัญลักษณ์โค้งกลับ ซึ่งก็คือปุ่มกู้คืน หน้าตาคล้ายๆที่จิ้มซิมมือถือเลยไหมคะ ซึ่งก็คือปุ่ม Lenovo One Key Restore ที่หากคอมของเรามีปัญหาอย่างเช่น คอมโดนไวรัส หากเราจิ้มปุ่มนี้ก็จะกู้กลับมายังช่วงเวลาที่เซฟไว้ก่อนหน้าได้ค่ะ และยุคนี้เราก็ประชุมออนไลน์กันอยู่บ่อยๆนะคะ ดังนั้นกล้องที่ดีกับไมโครโฟนเจ๋งๆ จึงมีความสำคัญมาก รุ่นนี้มาพร้อมกล้องเว็บแคม 5 ล้านพิกเซล แล้วก็เพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ เขายังมีบานเลื่อนที่สามารถเปิดปิดได้ด้วย เลื่อนมาแบบนี้ ปิดให้ชัวร์กันไปเลย เพราะว่าหลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะบางทีเราปิดกล้องแล้วแล้วกล้องมันปิดแน่หรือเปล่า เลื่อนปิดแบบนี้คือชัวร์แน่นอนค่ะ แถมกล้องนี้ยังสามารถดึงออกมาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ นอกจากนี้กล้องตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับ IR Login ที่สามารถล็อกอินด้วยการสแกนใบหน้าผ่าน Windows Hello บน Windows 11 ที่แถมมาฟรีเลยนะคะ ส่วนไมโครโฟนเป็นแบบ Dual Microphone อยู่ข้างๆกับกล้องเว็บแคมนี้เลยค่ะ รับเสียงได้คมชัดพร้อมกับตัดเสียงรบกวนได้ด้วย ซึ่งทาง Lenovo เขาก็ยังมีประกันให้ถึง 3 ปีแบบ On-site ซ่อมให้ถึงบ้าน service เต็มที่ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์นะคะ และนี่ก็คือคอมพิวเตอร์ all in one รุ่นใหม่ที่มีความน่าสนใจมากนะคะ เหมาะกับทุกสายอาชีพไม่ว่าจะเป็นสายออกแบบ Content Creator Developer นักลงทุนไปจนถึงนักธุรกิจเลยค่ะ ใครที่สนใจก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ